ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาลินีนะคะ ก็วันนี้กลับมาพร้อมกับกลุ่มค้าปลีกนะคะ ในไตรมาสอีก1-2 ไตรมาสข้างหน้านี้เนี่ยเรามองว่าค้าปลีกเนี่ยน่าจะกลับมาพร้อมกับธีมหลักๆเลย เป็นเรื่องของช้อปช่วยชาติ แล้วก็ไทยเที่ยวไทยกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เรามองว่า 2023 เนี่ยน่าจะยังคงเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งสำหรับค้าปลีกนะคะ ก็มาดูกันเลยว่าเราจะพูดถึงอะไรกันบ้างนะคะสำหรับค้าปลีกเนี่ย ด้วยราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาเนี่ยเรามีการปรับ weight ขึ้นมาด้วยนะคะจากตอนแรกเนี่ยเป็น neutral นะคะเราปรับขึ้นมาเป็น overweight นะคะหลักๆเลยเนี่ยก็อย่างที่เราได้มีเกริ่นเข้าไปข้างหน้านิดนึงนะคะว่าเรามองปี 2023 เนี่ยน่าจะยังคงเป็นปีที่ดี ที่จะยังคงเห็น consumption เนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องในปีเมื่อเทียบกับปี 22 นะคะหลักๆเลยเนี่ยแน่นอนนอกจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยวจีนที่มีการ reopen ก่อนที่เราได้ เร็วกว่าที่เราได้เคยมองเอาไว้แล้วนะคะก็ยังมีเรื่องของตัว พวกแพ็กเกจต่างๆที่รัฐบาลเนี่ยมีการประกาศออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ช้อปช่วยชาติหรือว่าไทยเที่ยวไทยนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยอย่าลืมว่า ในไตรมาส 2 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะมีวันหยุดยาวนะคะก็คือตัวสงกรานต์ที่ปีนี้เป็นปีแรกที่หลังจากช่วงโควิดนะคะที่ไม่ต้องใส่หน้ากากกันและออกมาเฉลิมฉลองกันได้อย่างเต็มที่และแน่นอนก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาช่วยเฉลิมฉลองกันด้วยช่วยกัน spend เงินกันด้วยนะคะเราก็อย่าลืมว่าช่วงไตรมาส 2เนี่ยซึ่งเป็นไตรมาสที่เด็กปิดเทอมอากาศร้อนเนี่ยคนก็น่าจะอาจจะออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านออกมาอยู่ห้างออกมาฝังตัวในห้างพาเด็กไปเรียนกันในห้างกันมากขึ้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เรามองว่ามันจะเป็นการช่วยmove เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยช่วยในเรื่องของตัวยอดขายของทางฝั่งของธุรกิจค้าปลีกได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าให้ดูว่า เราชอบตัวไหนมากที่สุดเนี่ยก็เรียกได้ว่า ในเชิงของคำแนะนำของเราเนี่ยยังเป็น buy เกือบจะทั้งหมดนะคะแต่ว่าถ้าให้เลือกก็เลือกขึ้นมาให้ 2-3 ตัวนะคะมองว่า 2-3 ตัวนี้น่าจะ outperform เพื่อนๆมากที่สุดในช่วง 1-2 ไตรมาสที่กำลังจะมาถึงนะคะก็คือประกอบไปด้วย CPN CPALL แล้วก็ Com7 นะคะโดย 3 ตัวนี้เนี่ยทั้งในเชิงของ valuation เองในเชิงของการเติบโตในช่วง 1-2 ไตรมาสข้างหน้าแล้วก็การเติบโตในช่วงปี 2023 แล้วก็ประกอบไปด้วย 3 ตัวนี้ถือว่าเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมที่เขายืนอยู่กันด้วยนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เรามองว่าเป็นปัจจัยบวกที่จะช่วยให้หุ้น CPN CPALL Com7 เนี่ย outperform เพื่อนๆที่เหลือในกลุ่มได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสรุปรวมในเชิงของ recommendation ในเชิงของ valuation แล้วก็ในเชิงของ target price ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างใน sector ค้าปลีกที่เรา cover กันอยู่นะคะก็จะเห็นได้เลยว่าถ้าดู CPALL CPN แล้วก็ Com7 ที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยเรียกได้ว่าในเชิงของ valuation ในเชิงของ risk reward ratio เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับเพื่อนๆที่เหลือนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นชาร์ตที่เราใส่เข้ามาให้ดูนะคะว่าทำไมเรายังมองปี 2023 เนี่ยน่าจะยังคงเห็นการฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องของเรื่องของการ spend เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยและก็แน่นอนน่าจะส่งผลบวกให้กับยอดขายของกลุ่มค้าปลีกด้วยนะคะก็แน่นอนชาร์ตสองชาร์ตด้านบนเนี่ยก็ยังคงเป็นปัจจัยที่สำคัญแล้วก็เป็นปัจจัยที่เราได้ยินกันมาสักพักหนึ่งอยู่แล้วนะคะเรื่องของ reopening เรื่องของนักท่องเที่ยวที่น่าจะยังคงกลับเข้ามาอย่างต่อเนื่องปี 23 ก็มองว่านักท่องเที่ยวจะกลับเข้ามา เรียกได้ว่า มากกว่า 2 ล้านคนเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย เรียกได้ว่าโตขึ้นมากกว่า 2 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะก็ตรงชาร์ตตรงนี้ค่ะก็จะเห็นได้เลยว่า tourist arrival ยิ่งเข้ามามากเนี่ยก็จะมีผลบวกกับเรื่องของ การ spend เรื่องของ personal consumption ในประเทศไทยมากขึ้นชาร์ตตรงนี้เราก็แสดงให้เห็นว่า tourist แต่ละเจ้าแต่ละประเทศที่เข้ามาเนี่ยเขา spend ไปกับอะไรบ้างนะคะก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเช่นกันนะคะว่า spend ไปกับเรื่องของการช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะคะอย่างของจีนเนี่ยก็ต่อหัวเนี่ยคนละเกือบ 9,000 กันเลยทีเดียวถ้า Middle East เนี่ยต่อหัวก็คนละ 16,000 17,000 กันเลยทีเดียวนะคะทีนี้มาดูด้านชาร์ตด้านล่างกันบ้างนะคะชาร์ตด้านล่างเนี่ยตั้งใจจะบอกว่า เงินที่เข้ามาเนี่ยโอเคมันมาจากทางฝั่งของนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะมันก็จะมาช่วยในเรื่องของสุขภาพการเงินของคนในประเทศเช่นกันนะคะแล้วก็นอกเหนือจากเงินที่นักท่องเที่ยวหอบเข้ามาเองแล้วเนี่ยปัจจัยทางด้านของเศรษฐกิจในไทยเองเนี่ยก็ดูดีขึ้นด้วยนะคะอันแรกก็ยกในเรื่องของตัวเรื่องของเงินเฟ้อขึ้นมานะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าดูดีขึ้นนะคะก็คือเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงนั่นหมายถึงว่าจากปีที่แล้วนะคะจ่ายเงินค่าน้ำมันกันเกือบ40บาทต่อลิตรเนี่ยปีนี้เหลือแค่ 35-36 บาทต่อลิตรนะคะตรงนี้แน่นอนมันช่วยทำให้คนเนี่ยก็ มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยมีการปรับเวจการปรับเงินเดือนกันขึ้นมาด้วยตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะช่วยส่งผลบวกให้กับความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยของคนในประเทศมากขึ้นแล้วก็ชาร์ตด้านขวาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการจ้างงานนะคะก็ จะเห็นได้ว่าอัตราการว่างงานเนี่ยมันก็ปรับตัวลดลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาร์ต2อันนี้ก็เป็นตัวเด่นๆเลยที่บอกได้ว่าสุขภาพการเงินสุขภาพในการจับจ่ายใช้สอยของคนในประเทศเนี่ยก็ดูดีขึ้นด้วยในปี 23 นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของถ้าคุยกับฝั่งของตัว ธุรกิจค้าปลีกเองหรือแม้ว่ากับพวกเราเองเนี่ยสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็อาจจะมองว่าเป็นปัจจัยลบหรืออุปสรรคในการจับจ่ายใช้สอยในปี 23 ก็หลักๆเลยก็มีอยู่2เรื่องนะคะก็1เลยก็คือเรื่องค่าไฟที่สูงขึ้นแล้วก็2เรื่องของ ดอกเบี้ยจะไปกู้ยืมทำอะไรมันก็สูงขึ้นด้วยนะคะแต่เรามองว่าไอ้2ปัจจัยเนี้ยเราก็พูดถึงกันมาสักพักนึงแล้วเราก็เห็นกันมา 2-3 quarter ในช่วงปีที่แล้ว 2022 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า2ปัจจัยเนี้ยมันน่าจะค่อนข้างที่จะ in the price ไปแล้วในเชิงของการทำตัวเลขของเราเองในเชิงของ forecast ของเราเนี่ยก็ได้ใส่ไอ้พวกต้นทุนที่มันปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตรงเนี้ยเข้าไปใน forecast ของเราแล้วเพราะฉะนั้น ก็ถือได้ว่ามันก็ in the price ไปแล้วแหละไม่อยากจะพูดถึงเยอะนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เรามองว่ามันน่าจะเป็น สิ่งในทางตรงกันข้ามกันก็คือว่าณตอนนี้ที่เราเห็นก็คือราคาน้ำมันเริ่มปรับตัวลดลงราคาค่าไฟอย่างกกพ.เนี่ยก็เพิ่งปรับราคาค่าไฟลงเองนะคะแล้วก็ อย่างไอ้พวกต้นทุนหมูไก่ทั้งหลายเนี่ยมันก็ปรับตัวลดลงด้วยเรามองว่า actually ในปี 2023 เนี่ยมันอาจจะเป็น surprise upside surprise ในเชิงของต้นทุนได้จากการที่พวก cost ต่างๆเหล่านี้มันเริ่มปรับตัวลดลงแล้วก็ชาร์ตตรงนี้เราก็แสดงให้เห็นให้ดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าค่าไฟเนี่ยกกพ.ตัดสินใจลดลงมาอยู่ที่ระดับต่ำกว่า5บาทได้อย่างที่เราเห็นว่าที่จะเริ่มในเดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นตลอดทั้งปี 2023 เนี่ยมันน่าจะส่งผลทำให้มันมี upside กับตัวกำไรของ Retail มากน้อยแค่ไหนนะคะก็แต่ละคนก็มากน้อยกันแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับ structure ของต้นทุนนะคะแต่แน่นอนอย่างที่บอกไปว่าปี 2023 เนี่ยมันเป็น potential upside ให้กับเรื่องของต้นทุนแล้วอีกด้านหนึ่งที่ไม่กล่าวถึงเลยไม่ได้นะคะก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนะคะที่แน่นอนสสจะลงพื้นที่ไปเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ต้องมี budget มีการ เข้าไปจับ พูดคุยเข้าไปใช้เงินเพื่อหาเสียง กับหัวคะแนนหรืออะไรต่างๆนะคะหรืออย่างที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็มีการปรับเงินเดือนอบต.อบจ.ขึ้นก่อนที่จะมีการ ยุบสภานะคะคือทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เราก็มองว่ามันก็เป็นการช่วยในเชิงของ แง่บวกกับเรื่องของ consumption ทำให้เงิน ในประเทศเนี่ยมันมีการสะพัดกันมากขึ้นเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็สำหรับ 2023 เนี่ย mood and tone ค่อนข้างแตกต่างกับปี 22 นะคะ 2023 เนี่ย mood and tone เป็นเรื่องของต้นทุนที่น่าจะมีสิทธิ์ลดลงในเรื่องของยอดขายเนี่ยมันก็อาจจะมีการเซอร์ไพรส์ได้จากวันหยุดที่เยอะ ตัว โปรเจกต์ต่างๆของรัฐบาลหรือว่าเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ ก่อนจะจบนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็มี แสดงให้ดูนะคะว่า so far ตั้งแต่เดือนมกรากุมภาเนี่ยในเชิงของยอดขายในเชิงของ Same Store Sales Growth ของ Retailers แต่ละรายเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าเรียกได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคง maintain ยังคงเห็นโมเมนตัมที่เป็นบวกที่ดีอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับ Q4 นะคะ หลายๆคนอย่างเช่น CRC หรือว่า Com7 เนี่ยเรียกได้ว่าก็ได้รับ benefit จากเรื่องของช้อปช่วยชาติพอสมควร CPALL Makro เนี่ยก็น่าจะ benefit จากการที่มีคนออกมาจับจ่ายใช้สอยนอกบ้านกันมากขึ้น มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศมากขึ้น อันนี้ก็เป็นในเชิงของ Top Line อย่างที่เราบอกไปว่า 2023 เราไม่เป็นห่วงเลยเรื่องการเติบโตของ Top Line นะคะ ถึงแม้ว่า 2022 เนี่ยจะเป็นปีที่ฐานมันเพิ่มสูงขึ้นมาพอสมควรแล้วนะคะ ทีนี้มาดูในเชิง Profit กันบ้างนะคะ ก็ตรงนี้อยากจะตอกย้ำตัว Top Pick ที่เราเลือกมา 3 ตัวนะคะ CPALL CPN Com7 เนี่ยเรายังมองว่าเป็นตัวที่น่าจะยังเห็นการเติบโตของกำไร Q1 ต่อเนื่องจนถึง Q2 Year on Year แล้วก็ Q on Q ได้นะคะ อย่าลืมว่าโอเค Q1 อาจจะเป็น season ที่มัน soft ลงมาบ้าง แต่ Q2 เนี่ยเป็นหน้าขายนะคะ ทั้ง 3 ตัวนี้ก็น่าจะยังเห็นดูดีขึ้นโดยเฉพาะ CPALL CPN เนี่ยอย่างที่บอกไป Q2 เนี่ยหยุดยาวเยอะ หน้าร้อนคนไปฝังตัวอยู่ในห้าง คนพาลูกไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยมันน่าจะช่วย boost economic activity การเลือกตั้งมันน่าจะทำให้คนเนี่ยออกมา ข้างนอกกันมากขึ้น มาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดยรวมๆแล้วก็ถือว่ายังเป็น ช่วงเวลาที่ดี 2023 น่าจะยังเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับธุรกิจค้าปลีกนะคะ แล้วก็ Top Pick ของเราในช่วง First Half 23 ก็คือCPN CPALL แล้วก็ Com7 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ